ไป ข้าง
สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องรอยยิ้มแห่งความสุขนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาดูพี่กิ๊ก น้องสมายพี่ดาวนะคะ ซ้อมนะคะ แดนเซอร์ของเรานะคะ <laughs>
อ้าวมันต้องไว้ด้วยเหรอ
โดยมีพี่กิ๊กเป็นหัวหน้านะคะ ทุกคนนี่ค่ะ
มันไปเลยสิ
ไปไป
มันไปแล้วแต่ว่าเขาไปด้านนี้ มือเขา
ดาวมือไม่เหมือนเพื่อนดาว <laughs> อันนี้ไม่เป็นไรค่ะ เป็นการซ้อมค่ะทุกคน น่าจะซ้อมได้ประมาณ2 วันนี้แหละค่ะ
เราต้องมาอยู่ข้างหลังเหรอคุณ
โอ้ อาจารย์ชมนะคะ เก่งๆ เยี่ยมเยี่ยม <laughs> ดูแดนเซอร์น้อยค่ะทุกคนเดี๋ยว อันนี้คือหัวหน้านะคะ
เขินอ่ะแม่
หัวหน้าพี่กิ๊กนะคะ อันนี้แดนเซอร์น้อยค่ะ
เดี๋ยวไม่ ดาวต้องอยู่ข้างหลังพี่
พี่ดาวอยู่ข้างหลังพี่กิ๊ก
แต่ว่ามันไม่ถูก
มันสลับกันใช่ไหมเออไม่เป็นไร
จังหวะไม่ได้
เออ หนึ่ง สอง สามไปต่อเลย
เป็นดาวสองเลย เดี๋ยว ไปเลย สติ เดิม หมุน
หมุนคนละทาง
ไม้แกหมุน เอ้ย ดาวแกหมุนไม่เหมือนเพื่อน
5 6เริ่มใหม่ ไป
ไม้แกอย่ามอง ไอ้ไม้แกตั้งสติแล้วแกก็ไปมองข้างหน้า นี่ท่านผู้ชมอยู่ตรงนี้ เพิ่นกำลังอัดคลิปอยู่ค่ะท่านผู้ชม ต้องมองข้างหน้า
5ขา3ไป
อยู่แต่ว่า1 2 3 4 5 1 2 3 4
4 3 4 2 3 4พัก
ไม่
เริ่มละ อะไรอะ
<laughs> ซุ่มเนี่ยมาขายคำวะอีไม่กับพี่ดาว อันนี้แดนเซอร์ใหม่ค่ะทุกคนนี่ค่ะ
มันนั่นเหรอ
แดนเซอร์ใหม่นะคะ
มันต้องเป็นแปลกๆว่าเปลี่ยนทางเนาะ
มันชินกับทางนี้นะ
โอเคกำลังเถียงกันแล้ว
บ่เป็นหยัง
เดี๋ยวขอตัวไป
ก็ เบิ่งไปเจ้าของได้ว่าเวลาล่ำเห็นไหนแบบเบิ่งใหญ่
เคลียร์ท่าก่อนนะคะทุกคน ยังไงก็ฝากติดตามช่องรอยยิ้มแห่งความสุขด้วยนะคะ ก็จะได้พบกับเด็กๆค่ะ บางวันก็ร้องเพลง บางวันก็ซ้อมเต้นนะคะทุกคน <laughs> สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ บ๊ายบาย
ยาวยืดอกจังหน่อย เออ เออ
ทำยังไงอ่ะ
โอ้มันมาเบิ่งกันเลย เออ
นับน้ำตัวนับสลัดน้ำลูกเออ
อาชีพ
ฉีกไปไม่ได้
แต่ว่ามันก็เลยนับอยู่
พี่ถึงก็ถึงแล้วพี่กิ๊ก